สวัสดีครับกลับมาพบกับนัทฟอสไนน์ครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับวันนี้ประจำวันที่ 29 พฤษภาคม 2568 นี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวนั้นเองก็ยังคงพาไปดูในเรื่องของวิชาฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้ครับซึ่งมีในเรื่องของการเล่นเพลย์ออฟรวมถึงในรายการนัดชิงชนะเลิศอยู่หลายรายการเหมือนกันครับวันนี้จะหยิบยกมาพูดกันทั้ง 2 วิชาเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับใครที่ชื่นชอบเรื่องเหล่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe ช่องนี้ของทางด้านนัทฟอสไนน์กันมาด้วยละกันนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้าไปคุยกันเพิ่มเติมกับนัทฟอสไนน์ก็สามารถที่จะเข้ามาคุยกันที่ @NTF9 ครับซึ่งในนั้นก็มีแนวเรื่องของความบันเทิงครบวงจรเต็มรูปแบบรวมถึงความมั่นคงปลอดภัยแบบ 100% นับรวมถึงแนวข้อสอบดีๆที่ตัวนัทมีให้กันทุกวันด้วยนะครับเอาครับมาดูกันนัดสำหรับวันนี้นัทจะพาไปดูทางไหนกันบ้างครับไปดูกันที่รายการแรกเลยครับในเวลา 4 ทุ่มครับอันนี้เป็นนัดชิงชนะเลิศของรายการฟุตบอลถ้วยจากทางด้านของเดนมาร์กครับนั่นเองนะฮะสำหรับทางด้านของโคเปนเฮเก้นอันดับ 2 ในลีกจะเจอกับซิลเคบอกนะครับโดยในส่วนผลงานในตอนนี้ของทางด้านของโคเปนเฮเก้นเองครับถือว่าฤดูกาลนี้ทำผลงานได้ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับผลงานในก่อนหน้านี้ครับผม 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยเรียกได้ว่าชนะไปถึง 4 เกมเสมอแค่เกมเดียวเท่านั้นครับยังคงยอดเยี่ยมอยู่นะผมสำหรับทางด้านโคเปนเฮเก้นใน รายการนี้เองนะครับผลงานในรายการนี้ก็เพิ่งจะเข้ารอบในการเอาชนะวีบอกมาครับวันนี้มาชิงชนะเลิศกับทางด้านของซิลเคบอกนะครับโดยทางด้านของผู้ชิงนะครับอย่างทางด้านของซิลเคบอกผลงานก่อนหน้านี้ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันครับ 5 เกมหลังสุดเนี่ยเสมอ 1 ชนะ 3 และแพ้มา 1 เกมนะครับเกมล่าสุดเนี่ยแพ้กับทางด้านของวีบอกมาในลีกแต่ว่าถ้าในรายการถ้วยนี้เอาชนะบรอนบี้ทีมเต็งอีกหนึ่งทีมมาได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในเรื่องความพร้อมซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ทางด้านของโคเปนเฮเก้นก็มีความพร้อมที่ค่อนข้างดีครับขาดตัวผู้เล่นหลักๆเนี่ยเพียงแค่ประมาณ 3-4 รายด้วยกันนะหลักๆเลยก็คือการที่จะไม่มีเจ้าทางด้านคอรินิอุสนะครับส่วนทางด้านของซิลเคบอกก็วันนี้ครับผมยังคงขาดตัวหลักเยอะอยู่เหมือนเดิมครับขาดอยู่ประมาณ 5 รายเลยนะครับส่วนตัวมองว่าในวันนี้เนี่ยทั้งฝั่งโคเปนเฮเก้นและก็ซิลเคบอกเองครับผ่านเกมที่หนักๆมาทั้งคู่ด้วยแต่ถ้าเอาในเรื่องความมั่นใจในตอนนี้นัดกลับมองว่าโคเปนเฮเก้นเองเป็นหนึ่งทีมนะครับที่ค่อนข้างมีในเรื่องของแรงจูงใจและก็ความมั่นใจที่ดีครับผ่านรายการใหญ่ๆมาเยอะไม่ว่าจะในยุโรปหรือว่าในประเทศของเขาเองก็ตามครับนัดเชื่อว่าวันนี้โคเปนเฮเก้นน่าจะเป็นหนึ่งทีมที่จะส่งหวังไปในดินแดนโคนมนี้นะครับให้มองโคเปนเฮเก้นได้เลยนะครับส่วนวิชาต่อไปครับกับเกมเพลย์ออฟเพื่อนหนีตายครับผมสำหรับทางด้านของแร็งส์ที่จะเปิดบ้านเจอกับเม็ตซ์นะครับผมอันนี้เป็นเกมนัดที่ 2 แล้วนะครับใครชนะจะได้อยู่ต่อนะผมนะในลีกเอิงซีซั่นหน้านะครับส่วนตัวแล้วมองว่าในตอนนี้ผลงานของแร็งส์เองครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่มักจะแพ้ได้ยากเวลาที่ได้เล่นในรังตัวเองนะครับถึงแม้ว่าช่วงหลังนี้ผลงาน 5 เกมหลังเนี่ยจะเก็บชัยไปไม่ได้เลยก็ตามนะครับผมเกมล่าสุดไปชิงชนะเลิศกับเปแอสเชมาก็โดนเปแอสเชสอนเชิงไปถึง 3-0 ด้วยกันนะครับแต่ว่าเกมเพลย์ออฟเนี่ยในเกมแรกที่เจอที่บ้านของเม็ตซ์เนี่ยพวกเขาก็ไปเอา 1 ลูกสำคัญกลับมาได้นะครับผมนะไม่แพ้เม็ตซ์ไปนะครับส่วนทางด้านของเม็ตซ์ครับทีมฟอร์มร้อนแรงจากดิวิชั่น2นะหรือว่าลีกเดอร์นะครับส่วนตัวมองว่าก่อนหน้านี้พวกเขาผลงานค่อนข้างดีครับแต่ก็ต้องมีช่วงสะดุดไปและทำให้เสียตำแหน่งนี้ให้กับปารีส FC นะผมนะครับทำให้ของเม็ตซ์เนี่ยต้องมาเล่นเพลย์ออฟนะครับเกมแรกเนี่ยพวกเขาเกือบจะเก็บชัยได้ด้วยซ้ำไปครับแต่ก็มาโดนแร็งส์ตีเสมอในช่วงท้ายนะครับส่วนตัวมองว่าเกือบแล้วผมเม็ตซ์เกือบที่จะเข้าสู่ในเรื่องของการมาลีกเอิงอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับทางด้านของผลงานในตอนนี้ก็ยังคงมีเรื่องความมั่นใจค่อนข้างดีด้วยนะครับ นักเตะหลักๆเลยของทางด้านของทั้ง 2 ทีมนี้ยังคงอยู่ครบนะผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านพีฟ็อกของแร็งส์นะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้จะต้องเร่งฟอร์มด้วยนะครับส่วนตัวมองว่าในเรื่องของโจทย์เองครับแร็งส์ครับผมยังเป็นหนึ่งทีมที่ต้องการอยู่ต่อนะครับผมในทางด้านของลีกเอิงต่อไปครับถึงแม้ว่าทางด้านของเมตซ์จะเป็นทีมร้อนแรงจากลีกเดอร์ก็ตามนะครับแต่เชื่อว่าถ้าเกิดมาวัดกันในเรื่องของมุมความเก่าครับวันนี้ในบ้านของแร็งส์ครับมีดีพอที่จะไม่แพ้นะผมอาจจะทำได้ครับผมถึงเป็นขั้นปิดจ็อบชนะแล้วก็อยู่ต่อลีกเอิงในซีซั่นหน้าได้นะวันนี้ให้มองทางด้านของแร็งส์ไว้เลยนะครับสองวิชานี้ครับผมนะโคเปนเฮเก้นกับแร็งส์ครับนะเชื่อว่าจะทำให้เรานั้นมีรอยยิ้มกันไปด้วยครับส่วนใครที่อยากจะได้รับวิชานอกเหนือจาก2วิชานี้ก็สามารถปักมาเจอกันได้นะครับผมนะแล้วก็เข้ามาดูที่ @NTF9 ครับซึ่งตัวนั้นก็มีความบันเทิงครบวงจรเต็มรูปแบบรอพี่ๆทุกท่านอยู่ด้วยนะครับผมนะเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวตัวเองคงจะต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปแล้วนะผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมนะสำหรับวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ